วันนี้น้องมดจะพาพี่ๆนะคะ มาเก็บไข่น้องไก่ในโรงเรือนกันค่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าวันนี้น้องไก่จะไข่ไว้ให้เยอะแค่มองไกลๆนะคะ
แค่ไหน
น้องมดก็เห็นไข่น้องไก่เยอะมากๆเลยและที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
น้องไก่ไข่ไว้ให้สะอาดและรังไข่น้องไก่ใหม่นะคะ
และ
น้องมดชอบมากๆเลยค่ะ น้องไก่เองก็ชอบไม่แพ้จากน้องมดเลยนะมองไปนะคะ
คะ
ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก พี่ๆน้องๆนะคะ บอกว่าชอบเวลาตอนที่น้องมดเก็บไข่ไก่มากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะน้องมดก็จะเอาคลิปมาให้ดูกันยาวๆเลยค่ะ เพราะว่าไข่น้องไก่ไว้ให้เยอะจริงเพิ่งเก็บโรงเรือนเดียวนะคะ
จี
ก็ได้มาเต็ม2ตะกร้าค่ะเดี๋ยวน้องมดจะต้องไปเอาตะกร้ามาเพิ่มนะคะ เพื่อไปเก็บอีกโรงเรือนนึงค่ะ ตอนนี้ฟาร์มไก่หลังคาเฟ่นะคะน้องมดก็ทำการสั่งน้องไก่ไปแล้วค่ะเดี๋ยวน้องไก่ใกล้จะมาเดี๋ยวน้องมดจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ไข่ไก่ไม่พอไข่เลยค่ะน้องมดคิดอยู่เลยนะคะ ว่าอยากจะขยายฟาร์มไก่เพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามีพี่ๆน้องๆ
คือ
FC นะคะ มาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็อยากจะซื้อไข่ไก่กลับไปที่บ้านไข่มีไม่พอไข่เลยค่ะ
ไข่
และวันนี้นะคะ ลูกค้าขาประจำนะคะ ก็ทำการสั่งไข่ไว้อีกแล้วค่ะน้องมดก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็จะใส่ถุงให้เลยนะคะ
ค่ะ
แบ่งไปที่ร้านขายของชำด้วยค่ะเพราะที่ร้านขายของชำนะคะ
คะ
ไข่ก็หมดเหมือนกันค่ะ เก็บไข่ไก่เสร็จนะคะน้องมดก็ยังไม่ได้กลับขึ้นไปที่ร้านค่ะเดี๋ยวจะไปตักแหนแดงนะคะ
ค่ะ
เอามาให้น้องๆไก่ได้กินกันหน่อย แล้วก็ปล่อยน้องๆไก่นะคะ ได้ออกมาเดินเล่นกันด้วยตอนแรกหญ้าในฟาร์มไก่นะคะ
ตอน
ก็คือเขียวเลยค่ะ น้องๆไก่อยู่ไปนานๆนะคะ ไม่มีหญ้าแล้วดูแลน้องไก่จนมืดเลยนะคะ
แล้ว
แล้วน้องมดก็แวะมาส่งไข่ค่ะ ได้เวลากลับไปล้างหน้าอาบน้ำค่ะ
ค่ะ
และสบู่ที่น้องมดใช้ล้างหน้านะคะ นั่นก็คือสบู่วิซีกับสบู่ใบบัวบกตัวนี้ช่วยเรื่องสิวนะคะ
ตัวนี้เลย
ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ค่ะ เป็นออร์แกนิกหน้านะคะ
ล้าง
ก็จะรู้สึกเย็นๆสดชื่นค่ะ หลังอาบน้ำเสร็จนะคะน้องมดก็จะทาต่อด้วยเจลใบบัวบกค่ะน้องมดใช้เป็นเซตเลยนะคะ
ค่ะ
มีทั้งสบู่ค่ะ แล้วก็เจลแล้วก็ครีมใบบัวบก ใครที่เป็นสิวฮอร์โมนนะคะ ผิวติดสารนะคะน้องมดแนะนำให้ใช้เซตนี้ได้เหมาะมากๆกับผิวแพ้ง่ายนะคะ
เหมาะ
ใช้เป็นเซตนะคะ ยิ่งเห็นพี่ๆลองไปใช้ตามกันดูนะคะ
ผล